สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสวนมั่งมีพันไม้อโกนิมาปราจีนบุรีนะคะ วันนี้จะเอาอโกนิมาสิบสายพันธุ์ มาให้รู้จักชื่อกันนะคะ เริ่มเรียนรู้กันไปสำหรับนักสะสมมือใหม่นะคะ เริ่มกันที่ต้นแรกเลยจ้า ตัวนี้นะคะ ชื่อซับรัศมีหรือรวยลาภค่ะ สีเขาจะสวยมาก ออกเหลืองชมพูนะคะ กระดูกชมพูนะคะ ให้ได้รู้จักชื่อกันเนาะ ต้นที่หนึ่ง ซับรัศมีหรือรวยลาภจ้า ต้นที่สองค่ะ ตัวนี้เขาจะเรียกกวักเศรษฐีกายหรือกวักแดงนะคะ นี่สีก็จะสวยมากเหมือนกันค่ะสำหรับนักสะสมนะคะ ใครสนใจก็ จะได้ศึกษาไว้เนาะ รู้จักชื่อกัน ตัวนี้ตัวที่สามค่ะ เป็นก้าวกะลัดนะคะ สีเขาก็จะหวานออกชมพูชมพู กระดูกชมพูค่ะ ก็จะประมาณนี้ สายพันธุ์ที่สี่นะคะ จะเป็นโกลเด้นไทยหรือกวักทองคำค่ะ สีก็จะออกเหลืองทองทอง ใบเขาจะมนมนนิดนึงนะคะ สวยค่ะ สายพันธุ์ที่ห้าจ้า ตัวนี้จะเป็นกำไลทองนะคะ สีเขาก็จะออกชมพูเหลืองๆสีทองหน่อยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะคะ ถ้า เขาใหญ่ขึ้นมาเนี่ย คือสีเขาจะเปิดสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ สายพันธุ์ที่หกนะคะ เป็นมหาเศรษฐีจ้า มหาเศรษฐี กระดูกเขาก็จะออกสีแดง ถ้าสีเขาเปิดกว่านี้จะแดงเข้มมากจะสวยมากเลยนะคะ สายพันธุ์ที่เจ็ด ตัวนี้เรียก ทองเต็มบ้านค่ะ ใบจะยาวสี สีออกจะเหลืองเนาะ แล้วก็ก้านแดงชมพู เนี่ยค่ะ เรียกทองเต็มบ้าน ตัวนี้ก็จะออกขาวชมพูนะคะ ตัวนี้เรียก ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ เนี่ย ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ ทรัพย์สมบูรณ์ พวกนี้จะเป็นอโกนิมาที่แบบเป็นพื้นๆสำหรับ นักสะสมมือใหม่เนาะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เรียกเจริญรุ่งเรืองค่ะ นี่ค่ะ ใบจะแหลม กระดูกก้านจะแดงสวยนะคะ นี่ สายพันธุ์ที่เก้า และตัวนี้สายพันธุ์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เขาเรียกมงคลสยามค่ะ นี่ค่ะ ก้านแดงจะสวยมาก ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ วันนี้เราก็พามาให้รู้จักอโกนิมาสิบสายพันธุ์นะคะ สำหรับนักสะสมมือใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็จะให้ดูแค่สิบสายพันธุ์นะคะ คลิปต่อไปก็จะมีสายพันธุ์ใหม่ๆ ให้มาดูให้มาเลือกมาชมให้มาศึกษากันอีกนะคะ สำหรับคนที่ชอบคนที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ